งานออกแบบ บ่งบอกไลฟ์สไตล์ สิ่งแวดล้อม สร้างความผ่อนคลาย ดีไซน์ที่ลงตัว เหนือระดับ ทันสมัย ตอบโจทย์ทุกความต้องการรอบด้าน ดื่มด่ำความร่มรื่น และสงบ ท่ามกลางธรรมชาติ สัมผัสกลิ่นอายความเป็นอังกฤษ ผสมผสานการตกแต่งที่หรูหรา ที่ให้คุณรู้สึกพิเศษ ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระในแบบที่คุณต้องการ ความสุขและสุขภาพที่ดี เกิดขึ้นได้ที่นี่ ยกระดับคุณภาพการอยู่อาศัย ลงตัวในทุกมิติของชีวิต BRITANIA บางนา กม ยี่สิบหก